ว้าว หอม คว่ำลงไปเลย ก็โปะน้ำจิ้มสุกลงไป แช่น้ำแข็งเด้งๆ ดึงๆ กรอบๆ แช่น้ำแข็งแล้วก็
อีหล่าหมอนกิ่ว สวัสดีค่ะ เสียงที่ได้ยินอยู่ตอนนี้ก็คือเสียงอีหล่าหมอนกิ่ว <laughs> มาค่ะพี่น้องจ๋า เทโซดาจากใส่กันแล้วมื้อนี้สิพามาเฮ็ดยำกุ้งสดค่ะ ยำกุ้งสดกุ้งสุกใส่กันสองสหายเลยมื้อนี้ ขั้นตอนแรกอีหล่าหมอนกิ่วสิมาปั่นบักพริกก่อนเด้อจ้ะ บักพริกก็มีบักพริกสองส่วนเด้อพี่น้องเด้อ อันใส่ไปว่าหั้นเป็นรากผักชี กระเทียม แล้วก็พริกขี้หนูสวนจ้ะพี่น้องจ๋า ปั่นรอบแรกบีบบักนาวใส่ไปก่อน การบีบบักนาวใส่นี่มันเฮ็ดให้บักพริกเขียวเงาเด้จ้ะ บักพริกบ่ดำ ปั่นรอบแรกปั่นแบบหยาบๆ บ่ต้องเอามุ่นเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า อันนี้เป็นเครื่องสับจ้ะ บ่แม่นเครื่องปั่นแบบละเอียดเด้อ ขั้นตอนต่อไปอีหล่าหมอนกิ่วสิปั่นบักพริกแดงจินดาจ้ะ ใส่บักนาวคือเก่าล่ะจ้ะ รอบนี้เอาละเอียดกว่ามื้อหั้นจักหน่อยหนึ่ง พักบักพริกเตรียมไว้ ต่อจากนั้นอีหล่าหมอนกิ่วก็สิเตรียมผักไปก่อนจ้ะ อันนี้เป็นหอมแขกเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ หั่นแบบงามๆ ไว้เลย เตรียมใส่จานไว้ให้มันเรียบร้อยจ้ะ แล้วก็บักนาวสดๆ บักนาวแป้นเด้อจ้า สดๆ เปียกเขียวๆ เด้อ มันค่อยเฮ็ดยำแซ่บหอมหอมพี่น้อง ขั้นตอนต่อไปอีหล่าหมอนกิ่วก็หั่นหอมเปรย์พี่น้อง หรือผักชีฝรั่งนะจ๊ะ ต่อไปสิลวกกุ้งเด้อจ้ะ กุ้งนี่น้ำเดือดๆ เทลงไปประมาณ 2 นาทีเอาขึ้นเลยจ้ะ มันสิแดงๆ เด้งๆ แบบนี้ แล้วก็มาน็อกน้ำแข็งทันทีเลย เริ่มยำแล้วเด้อจ้ะพี่น้องบัดนี้ อันนี้น้ำตาลเคี่ยวที่อีหล่าหมอนกิ่วต้มไว้ค่ะ ข้นๆ เลย ใส่ 2 ทัพพีครึ่งจ้ะ อันนี้ยำจานหนึ่ง กุ้งหลายเติบ <laughs> เริ่มยำเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ ใส่บักพริกแดงจินดาลงไป แล้วก็บักพริกขี้หนูสวนลงไปค่ะ ที่เฮาปั่นไว้ว่าหั้น ใส่ลงไปเลย ความหอมความแซ่บให้มันปรุงอยู่ในน้ำยำก่อนค่ะ โอ้ย พากไปน้ำลายแตกไปจ้ะพี่น้องจ้ะ คนบักพริกกับน้ำตาลให้มันเข้ากันก่อนจ้ะ บักพริกนี่มันสิ คันใส่ถืกน้ำตาลแล้วมันสิลดความเผ็ดลงหน่อยหนึ่งพี่น้อง มันสิหวานกลมกล่อมจ้ะ ได้ขั้นตอนนี้แล้วพี่น้องก็เพิ่มปรุงรสเด้อจ้า อันนี้เป็นน้ำปลาเด้อจ้า น้ำปลา 1 ทัพพี แล้วก็ผงนัว มักหลายใส่หลาย แซ่บหลายใส่หลายจ้ะ ใส่ไปเลย
นัว
ตามด้วยน้ำปลาแดกน้อยหนึ่งเด้อจ้ะ อันนี้สิยำใส่น้ำปลาแดกนิดนึง เพราะว่าคันยำใส่น้ำปลาแดกหลายมันสิกลิ่นโหน่งปลาแดกหลาย มันสิบ่แซ่บเด้อจ้ะ ขั้นตอนและเทคนิคการยำน้ำปลาร้าสิประมาณนี้เด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ เน้นน้ำปลา แต่ปลาร้าเพื่อความหอมนะจ๊ะ นัวขนาดพี่น้องเอ้ย เอาละค่ะ ได้น้ำยำแล้ว เราบีบบักนาวสดๆ หอมๆ ลงไปเลยจ้ะ ปื๊ด ใส่บักนาว 2 หน่วยครึ่งเด้อจ้ะพี่น้องจ้า สูตรนี่บักนาว 2 หน่วยครึ่ง
ทำไมมัน
บีบลงไปเลยค่ะ บีบแบบหอมๆ สดๆ ใหม่ๆ เลย น้ำยำสิแซ่บขึ้นอยู่บักนาวหอมๆ นี่ล่ะจ้ะ หอมตำดังฮวน
แล้วก็
แซ่บขนาด
ให้เข้ากันอีก
เฮ้ย ตาแซ่บปานนี้บ่แซ่บสิไปไสเสีย แต่หน้าตาก็ผ่านแล้วจ้ะ พี่น้องลองไปเฮ็ดขายเบิ่งเด้อ อีหล่าหมอนกิ่ว คันมีเวลาก็สิเฮ็ดขายอยู่จ้ะ
หอมมาก
หลังจากนั้นค่ะ พระเอกของเฮา กุ้งสดค่ะ เด้งๆ เลย แช่น้ำแข็งน็อกโซดา
คว่ำลงไปเลย
<laughs> แช่โซดาน็อกน้ำแข็งมาจ้ะ ใส่กุ้งสดกุ้งลวกลงไป
เด้ง ก็ปรุง
คนให้มันเข้ากันแบบนี้ก็โอ้ย
ลงไปแช่น้ำแข็งเด้งๆดึงๆ
น้ำลายแตกนำบ่จ้าพี่น้องจ้า
กรอบๆ
กลืนน้ำลายไปนำ ขออภัยในความตาแซ่บเด้อจ้ะ มันตาแซ่บปานนี้ บ่แซ่บสิไปไสเสีย มุ่นน่ะ เรียงๆ กันให้มันงามๆ ให้พี่น้องเบิ่งคักๆ น้ำยำกับกุ้งอมใส่กัน เอ้ย เอาจ้ะพี่น้องจ้า บัดนี้ ได้ความแซ่บความนัวลงโตแล้ว บัดนี้เฮาก็สิเพิ่มเติมโดยการใส่หอมเด้อจ้ะ
น่ากินบ่จ้า น่ากินบ่
คนยั่วพี่น้องอีกจักรอบหนึ่ง
ไหนยำ
<laughs>
แซ่บมาก
หอมของเฮาก็สิมีหอมแขกกับผักชีฝรั่งจ้ะหรือหอมเปรย์บ้านเฮานี่ล่ะพี่น้องใบงามๆสดๆเขียวๆ
ใส่ผักลงไปเลยผักลงไปเลยหอมแขกแล้วก็
วัตถุดิบต้องดีต้องสดนะจ๊ะ
ชี
ยำถึงจะออกมาอร่อย ยำลงไปเลยจ้ะ
ใส่ต้นหอมแล้วใส่หอมแล้วก็คนเลยจ้ะ
พี่น้องน้ำลายแตกไปจ้ะ
คนให้มัน
ไปเฮ็ดขายเฮ็ดกินเบิ่งเด้อ แซ่บอีหลี พร้อมแล้วก็เสิร์ฟเลยจ้า ตักใส่จานกินนำกันเด้อจ้าพี่น้องจ้า
เรียบร้อยจ้า
มาเด้อเพื่อนๆเอ้ย มากินนำกันซดยำแซ่บๆ กุ้งสดๆเด้งๆ มีให้เลือกทั้งสองอย่าง กุ้งสดกุ้งสุก กินกับ นี่ตกแต่งด้วยบักนาว ฝานเป็นเปียง โดดใส่กัน เป็นอันเรียบร้อยจ้า ยำกุ้งสองสหาย ยำกุ้งสดกุ้งสุก น้ำปลาร้า น้ำยำนัวๆ หอมๆ พร้อมเสิร์ฟจ้า กินแซ่บๆ นำกันหลายๆ คนเด้อจ้าพี่น้อง หมดเท่านั้นจ้า คลิปนี้อีหล่าหมอนกิ่วกะมีของดีของแซ่บมาฝากพี่ตอนน้องส่ำนี้ล่ะจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้า มีเมนูดีๆ เด็ดๆ สิเอามาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าล่ะจ้า ฝากเป็นกำลังใจโดยการกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ช่องอีหล่าหมอนกิ่วแหน่เด้อ ใกล้สิครบ 100,000 ซับแล้วจ้า สวัสดีค่ะ